สอง สาม
นิวนิวงงกับสองอะเนี่ยสองนิวต้องเขียนอย่างนี้ โค้งลงมา โอ้ยไม่ใช่วงกลมก่อนวงกลมก็ก็โค้งลงมาเนี่ยสอง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอออ่ะแล้วอะไร
แล้วก็หนึ่งยาว
อ่ะแล้วสามอ่ะสาม
สามวิ
เอ้ยสามอยากทีเดียวเอาใหม่อยากสวยๆสามอยากยังไง
เก็บไว้ตรงมาก่อน
อ่ะสาม
เส้นตรง
อะไรของนิวสาม
เออ
เลขสามลูก สามเป็นปีกนกลูกนี่โค้งอย่างนี้ สามอ่ะเอาใหม่สามเขียนใหม่
แล้วก็เขียนตรงนี้ด้วย
สามเขียนยังไงเขียนสามเขียนใหม่ สาม อ่ะสี่เขียนไงสี่
เขียนสีให้หน่อย
ขีดเส้นตรงขีดเส้นตรงลงมาขีดเส้นตรงลงมา
นี่
จื้อแล้วก็ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลังยังอ่ะ
ให้ได้แล้ว
ถอยหลังเลี้ยวขวาไงเออแล้วก็ขีดเส้นตรงลงมา สี่อ่ะห้าอู้ยาวเกิน
เอาเก็บเอา เอาเก็บสีไว้
อ่ะห้าอ่ะสี่เขียนใหม่ขีดเส้นตรงลงมาอยู่แล้วก็ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังแล้วขีดเส้นตรงลงมา <laughs> สีน่าเกลียดมากเลยห้าละห้าห้าห้าขีดเส้นตรงลงมานิดนึง
เขียนให้หน่อยนี่ตรงนี้
ให้ อ่ะห้าขีดเส้นตรงลงมานิดนึง แล้วก็หยุดหยุดแล้วก็โค้งตัว ซี โค้งตัว ซี แล้วก็ขีดข้างบน <laughs> อะไรของนิวนี่ห้าขีดเส้นตรงลงมานิดนึงแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็โค้งเป็นตัว ซี แล้วก็ขีดข้างบน ขีดข้างบนดิเป็นข้างบนที่เป็นห้าไหม
โอ้ย อี อะ
เป็นห้าไหม ขีดข้างบนอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งขีดข้างบน ใช่ห้าไหม
ไม
ห้าน่าเกลียด่มากเลยแล้วหกหกเป็นไงหกหกหก หกขีด
ใหญ่
หกอมยิ้มนี่หกทำแบบนี้ลูกหกขีดเส้นตรงแล้วก็ม้วนเออใช่หกไหมเอาใหม่ขีดเส้นตรงขีดเส้นตรงขีดเส้นตรงลงมาแล้วก็ม้วนหนึ่งทีจ้าโอ้โหอมยิ้มอ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ใช่
เขียนถอยหลังอะเลขเจ็ดอะ นี่เขียนเลขเจ็ดถอยหลังอะนะอ่ะแปด แปดไข่แฝดโอ้โหดูไข่แฝด
แล้วก็ ให้ถึง ให้ถึง สิบ ให้ถึงสิบเก้านะให้ถึงสามสิบเอ็ดเลย
สามสิบเอ็ดเลยเหรอแปดและอ่ะเก้าเก้าเก้าโค้งเป็นวงกลมแล้วก็โค้งลงมา
สิบ
<laughs> เก้าอย่างนี้เก้าขีดเป็นวงกลมไปเจอกันแล้วก็โค้งลงมาสิบล่ะสิบมีหนึ่งกับศูนย์
อู้เก้าตัวใหญ่มาก
สิบมีหนึ่งกับศูนย์ลูก
อู้
หนึ่งกับศูนย์ต้องหนึ่งก่อนแล้วค่อยศูนย์ไม่ใช่อันนั้นมันศูนย์หนึ่งมันต้องหนึ่งก่อนแล้วค่อยศูนย์
เยอะ ไอ้สิบไอ้สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดมีอะไร
หนึ่งกับหนึ่ง
อ่าหนึ่งกับหนึ่งสิบสองล่ะ
เอาไว้ลบลบ
สิบสองล่ะ สิบสองมีอะไรลูก
บีหนึ่งกับสอ
สิบสองมีหนึ่งกับสอง
ง ลบไปหมดเลย
อ่ะสิบสอง
เอ หนึ่
หนึ่งกับ
ง สอง
สองสิบสาม <laughs> เก่งจังสิบสามสิบสามมี
หนึ่งกับ
หนึ่งกับ
สาม
สามสิบสี่สิบสี่
คิดสิบสี่ให้หน่อย
สิบสี่มีหนึ่งก่อนเขียนหนึ่งก่อน
เหลือหนึ่งแล้วไม่จำไปเก็บสี่
หนึ่ง สี่ก็ขีดเส้นตรงลงมา
ไม่จำกินคนเดียว
อ่ะ ขีดเส้นตรงลงมาขีดเส้นตรงลงมาแล้วก็ถอยหลังแล้วก็ขีดเส้นตรงมาอีกเส้นหนึ่ง สี่เก่งจังอ่ะสิบห้าสิบห้ามีหนึ่งกับ
ไม่จำเพียง
หนึ่งก่อนเขียนหนึ่งก่อนหนึ่ง
กะไม่จำเขียนห้า
แล้วก็ห้าห้าขีดเส้นตรงลงมานิดนึงจึ๊กแล้วก็ทับตัวสี่ อ่าแล้วก็ขีดเส้นตรงข้างบน โอ้โหมันใช่เลขห้าไหมเนี่ยเอาใหม่ขีดเส้นตรงลงมานิดนึงอ่ะแล้วทำตัวสี่
เขียนหนึ่งก่อน
ทำตัวสี่แล้วขีดเส้นตรงข้างบน ห้าอ่ะหกหกสิบหกสิบหกเขียนหนึ่งกัน
หนึ่ง หนึ่งกับห้า
อ่าหนึ่งกับห้าห้ากับหนึ่งอ่ะหนึ่งกับหก หนึ่งกับหก
สิบเจ็ดบ้างสิบเจ็ดบ้าง
หกกับหนึ่งสิบเจ็ดเขียนต้องเขียนหนึ่งก่อนลูกถ้าสิบต้องเอาหนึ่งไว้ข้างหน้าหนึ่งแล้วก็เจ็ด ภาษาไทยหรือภาษาจีนอ่ะสิบแปดก็หนึ่งกับแปดเห็นหนึ่งก่อน หนึ่งแล้วก็แปด อ่ะสิบเก้าหนึ่งกับเก้า หนึ่งแล้วก็เก้า
ให้เก็บเข็มเก้าให้หน่อย
เก้าเขียนเป็นวงกลมวงกลมโค้งโค้งไปเจอกันแล้วก็ลากลงมาอ่ะยี่สิบมีสองสองกับอะไร
สองกับศูนย์
อ่ะเขียนยี่สิบ สอง กับ ศูนย์ ตกลงเป็นสองหรือเป็นสามเนี่ย
ไม่ภูเขาเลย
สองเขียนอย่างนี้ ขีดไปข้างหลังขีดไปข้างหลังทีเดียวเออแล้วก็ศูนย์ เออถ้าขีดกลับมามันจะเป็นเลขสามลูกยี่สิบอ่ะยี่สิบเอ็ดสองกับอะไร
เนี่ย ม่วงมันต้องกลม
ยี่สิบเอ็ดสองกับอะไรลูก
ลบแล้ว
มือเปื้อนยี่สิบเอ็ดสองกับอะไร
เอาศูนย์ใหม่
อ่ะศูนย์ใหม่ วายหล่นสอนหล่นอ่ะ
ศูนย์
ยี่สิบเอ็ดมีสองกับ สองกับหนึ่ง
ศูนย์ สองกับหนึ่ง
ไหนสองเล่า นิวไม่ได้เขียนสองเลย
ก็เขียนเหมือนหนึ่ง
สองกับหนึ่งสองเขียนแบบนี้เนี่ยสองเขียนแบบนี้อ่ะสองโค้ง
โอ
โค้งแล้วก็ขีดไปข้างหน้าเออเอ้ยนั่นมันสามเอาใหม่โค้งแล้วก็ขีดไปข้างหน้าเอาใหม่
้ เอาเอาจำไว้หน่อย
อ่ะนี่ไงก็สองเขียนอย่างนี้ไงโค้งขีดไปข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังมาเนี่ยสอง
แล้วก็
สามล่ะ สามก็โค้ง
หนึ่งกันหนึ่งหนึ่ง
อ่ะแล้วก็อะไร
สิบสาม
สิบสามหนึ่งอยู่ข้างหน้า
หนึ่งอยู่ข้างหลัง
ถ้าหนึ่งถ้าหนึ่งอยู่ข้างหลังจะเป็นสามสิบเอ็ดลูกถ้าคำว่าสิบหนึ่งต้องอยู่ข้างหน้า
จะเอาสามสิบเอ็ด
เอาฉันโหลไปสามสิบเอ็ด
สามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า
เอา สี
สามส่ี่สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามให้ถึงหนึ่งร้อย
โอเค